คุณผู้ชมครับวันนี้ได้เห็นบรรยากาศของผู้ใช้รถยนต์ Ford Fiesta กลุ่มหนึ่งเดินสายไปพบกับผู้บริหารของ Ford ประจำประเทศไทยนะคะหลังจากที่ได้สะท้อนปัญหาร่วมกันและพยายามที่จะร้องเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้เป็นรถยนต์ที่เขาซื้อไปใช้กันไม่นานนะคะแต่ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องระบบเกียร์สตาร์ทไม่ค่อยติดหรือว่าขับไปแล้วมีเสียงดังค่ะวันนี้เลยรวมตัวกันร้องเรียนต่อผู้บริหารว่าอยากจะให้หามาตรการแก้ไขด้วยติดตามรายงานจากคุณธิดารัตน์สินปักษาค่ะ
ตัวแทนผู้เสียหายที่ซื้อรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเฟียสต้านำรถยนต์ไปจอดร้องเรียนที่สำนักงานใหญ่ฟอร์ดประเทศไทยย่านสาทร เรียกร้องให้ผู้บริหารรับผิดชอบกรณีรถยนต์ที่เกิดปัญหา ผู้ซื้อส่วนหนึ่งบอกว่าซื้อรถมาได้ไม่นานหลายคันยังอยู่ในระยะประกันมีอาการคล้ายกัน เช่นระบบเกียร์ Power Shift มีปัญหาบางคันสตาร์ทไม่ติด สั่นขณะออกตัว นางธัญนันท์เหมือนมณีบอกว่าเธอซื้อรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเฟียสต้าราคา 699,000 บาทเมื่อเดือนมกราคม ใช้งานได้ไม่ถึงปีรถก็มีอาการผิดปกติ ซีลเกียร์และน้ำมันรั่ว จึงนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการแต่ก็ไม่ดีขึ้นจึงต้องการขายรถคันนี้คืนให้กับบริษัท
ซึ่งมันแสดงถึงว่าคุณภาพของ
คือนะวันนี้เรามองว่าเขาไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาและความรับผิดชอบ จริง ๆ ปัญหาเรื่องเกียร์ที่มีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหามานานแล้ว แล้วก็ผ่านการร้องเรียนมานานแล้ว และรถเกือบทุกคันเนี่ยจะมีปัญหาเกือบหมด อย่างรถพี่เนี่ยณตอนนี้เกือบ 11 เดือน พี่ก็มีปัญหาเริ่มแรกแต่แรกคิดว่าเกิดจากตัวเองว่ายังไม่ชินกับรถ มีปัญหาว่าเอ้ยทำไมรถเราต้องเว้นระยะเบรกจากคันอื่นเยอะจังเลยทำไมเหมือนกับเบรกใกล้ๆไม่ได้ เหมือนรถเราเบรกไม่อยู่อ่ะแล้วก็น้องก็บอกเออพี่คงยังไม่ชินกับรถ ไปมาเวลาที่เราชะลอตัวเนี่ยรถมันจะกระตุกแล้วก็สั่นมากเลย แต่พอเท้าเราเริ่มแตะคันเร่งเพื่อออกตัวเนี่ยรถพุ่ง พอไปตรวจจริงเนี่ยเขาก็เจอว่าซีลเกียร์รั่วมันทำให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าไปในระบบเบรก
ขณะที่นายสราพิพัฒน์ครุฑรำ
ให้พูดคุยกับลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการภายในเพื่อรับฟังข้อมูลความ
ผู้เสียหายคนนี้บอกว่า มีผู้ซื้อรถยนต์รุ่นเฟียสต้าที่เกิดปัญหาและแจ้งเรื่องเข้ามาจำนวน
กังวลของลูกค้าที่
97 คัน ทุกคนมีข้อร้องเรียนว่าต้องการให้ฟอร์ดประเทศไทยขยายระยะเวลารับประกันการบริการรถยนต์และชดเชยให้ลูกค้า ที่นำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการหากแก้ปัญหาล่าช้า
วันนี้ทางฟอร์ดได้มีการออกมารับผิดชอบ หรือว่าแสดงความรับผิดชอบอะไรให้กับผู้ซื้อบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้ยังเขายังไม่มีคำตอบมาเลยว่าเขาจะคุยแม้แต่บอกว่าจะคุยกับเรา เขาก็มารับเรื่องที่เราจะร้องเรียนเขาก็ยังไม่มีครับผมซึ่ง ครับวันนี้เราเดินทางกันมาก็คือ ที่ลงชื่อที่มีปัญหากันก็คือประมาณ100 คันนะครับ
และส่วนใหญ่ค่ะรถที่มันมีปัญหามันจะเป็นลักษณะเช่นไหนคะอย่างเช่นที่บอกว่าอย่างรถคันนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็น Ford Fiesta รุ่น S
รุ่น S นี่คือรุ่นสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ครับเป็นรุ่นสปอร์ต
ค่ะ
อันนี้ คันนี้เท่าที่ผมทราบนะครับ เท่าที่ผมทราบจะมีปัญหาเยอะมากนะครับทั้งในเรื่องของซีลเกียร์รั่วชุดคลัตช์นะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการประกอบนะครับ การประกอบซึ่ง ทางพี่ที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยเขา นะครับเขาให้ดูเรื่องการประกอบเนี่ยครับ
อันนี้ก็คือจะหลุดออกมาเลย
เครื่องเสียงใช่คือมันเป็นชิ้นส่วน
อันนี้คือมัน ถึง หมดระยะประกันยังคะ
คือรถพี่ยังไม่ถึงปีอะค่ะมันจะหมดประกันได้ยังไงคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ซีลเกียร์ก็คือมีปัญหาระบบเบรกมีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ได้มีช่องหนูคนเดียว
ผู้บริหารฟอร์ดประเทศไทยเชิญผู้ร้องเรียนเข้าร่วมประชุมแต่ห้ามสื่อมวลชนเข้ารับฟัง
เราถึงจะรู้เรื่องอะไรว่าพวกพี่คุยอะไรกันเรา
แต่ชี้แจงเป็นเอกสาร ว่าได้เชิญลูกค้าเข้าร่วมหารือเป็นการภายในเพื่อรับฟังข้อมูลความกังวลของลูกค้า
ข้อเสนอ
บางคนตอบรับและบางคนปฏิเสธเข้าร่วมพูดคุย ลูกค้าที่ปฏิเสธให้เหตุผลว่า ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขที่บริษัทให้ปฏิบัติก่อนเข้าประชุมและให้งดนำข้อมูลจากการประชุมไปเปิดเผยต่อสาธารณะ นายพัฒนเดชอาสาสรรพกิจผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ระบุว่าปัญหาที่ผู้ซื้อรถยนต์รุ่น Ford Fiesta ประสบ ต้องขอตรวจสอบสภาพรถจึงจะสามารถอธิบายผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ใช้รถยนต์ได้ ขณะที่นางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคระบุว่าพร้อมช่วยเหลือลูกค้าที่ซื้อรถเพราะกระทบกับผู้บริโภคหลายคน